Good morning สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ วันนี้ก็ มาถ่ายบรรยากาศที่สวนนะครับ ที่บ้านเองเนาะที่ก่อนที่ เคยถ่ายหลายคลิปแล้วนะครับ ก็มาอัปเดต ชุด ต่างๆว่าต้นไม้ใหญ่ขนาดไหนนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น Good morning สวัสดี นี่อากาศดีมากครับ สวัสดี ทุกๆคนนะครับ ทุกๆคนครับ สวัสดีน้องสาวที่อยู่ นอร์เวย์นะครับ นี่บ้านเราเนาะ ก็ แต่ที่นู่นหิมะตกนะครับ โอเค เรามาดู อัปเดตกันเนาะ ของไส้ไก่เรานะครับ ไม่น้ำมีตลอดนะครับ เพราะว่าเรามีโซลาร์เซลล์เติม อ่า จะพยายามไม่ให้มันสั่นมากนะครับ นี่ชุด ของไส้ไก่เรามีก้นกล้วย นี่ บ้านเราก็ที่ทำใหม่เนาะ ตรงนี้ เอาไว้ให้ เอฟ ซี สนใจมาพักที่นี่ได้นะครับ <laughs> ไม่ ไม่มีเก็บตังค์นะครับ โอเค ตรงนู้นอีกหลังหนึ่ง นะครับ นู่นรถ รถผมก็จอดตรงนู้นเนี่ย นี่สระ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์แล้วกันนะครับ เอาสักประมาณสักยี่สิบกว่านาทีเนาะ นี่บ่อน้ำเรา จริงๆน้ำมันเยอะนะครับ ผมลดลงไปอาจจะทำศาลาตรงกลางตรงน้ำเนี่ย นะครับ บ่อต้นกล้วยต้นไม้กำลังโต เดี๋ยวมาดู <coughs> อาจจะสั่นบ้างนิดหน่อยนะ แต่ผมพยายามจะ ใช้ขาจับอยู่เนาะ อันนี้สั่นบ้างก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับกรุงเทพแล้ว อันนี้ เดี๋ยวมาดูโซนฝั่งนี้ก่อนนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่ะ ตรงบ้านเรา นี่ตอนนี้กำลังจะทำเป็น ให้ โอเค เดี๋ยวผมดูบรรยากาศแบบ แล้วตื่นเช้ามามันจะเป็นยังไงเนาะ ประตูผมก็เปิดเข้ามา เดี๋ยวกำลังจัด ตอนนี้กำลังเอากระเบื้องมาใหม่เนาะ ปูข้างในนะ เป็น เนี่ย อันนี้เป็นกระเบื้อง เดี๋ยวปูปูไปเสร็จแล้วนะ ผมก็นอนข้างในนี่แหละ เนี่ย กระเบื้องยาง จุดโซลาร์เซลล์ ตื่นขึ้นมาเราก็จะเจอบรรยากาศ สามร้อยหกสิบ สามร้อย สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวเราพาเดินไปดูนะ ตื่นเช้ามาก็จะเดินมา ที่นอกที่นั่งนะครับ เดินมา สูดอากาศบริสุทธิ์ อย่างนี้เลยนะครับ มาดวงอาทิตย์กำลังขึ้น มีของใส่ไก่ปลา ตอนนี้ผมก็ เอ่อ เปิดไฟให้ปลาตอนคืนนะ ก็ฝั่งนี้ก็จะมองมา เดี๋ยวมาดูกล้วยกำลังเกิดเนาะ เดี๋ยวขอพาดูชนนี้ก่อนนะ ผมจะเติมน้ำยังไง สังเกตตรงนี้นะ ผมมีท่อน้ำนะครับ เห็นไหม ท่อน้ำ ผมมีปลูกต้นขนุนอะไรต่างๆนะ ก็จะมีถั่ว <coughs> ท่อน้ำต่อมาอย่างนี้นะ ก็คือน้ำจากโซลาร์เซลล์เราจะเอามาจากนู่นนะ เดี๋ยวมาดูโซลาร์เซลล์เราก่อน เห็นไหมผมจะใช้แผงโซลาร์เซลล์ตรงนี้นะมี หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแผงห้าร้อยสิบวัตต์ครับสูบน้ำจากนู่นนะครับ มารดต้นไม้มาเติมบ่อต้องพักก่อนเนาะ ผมอาจจะพักเป็นสามสี่วันเนาะอย่างน้อยแล้วก็ ทำวาล์วเปิดมา แยกไปนะครับ <coughs> ต้นไม้เดี๋ยวพาไปดูต้นไม้ต้นขนุนต่างๆนะผมก็ มาชุดนี้แผงโซลาร์เซลล์ผมก็อยู่ตรงนี้นะ นะนี่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ถ้าสนใจอยากจะได้ชุดโซลาร์เซลล์ ติดดีไซน์ติดราคาอะไรเงี้ยก็ได้หมดทำได้หมดครับ ชุดตามบ้านโอเค ก็วาวไปนี้โอเคเรา นี่ ปกติมันจะแห้งหมดนะใช่ไหมสังเกตน้ำหยดตลอดนะผมทำเป็นระบบหมุนเวียนนะครับ ปลามีหมดเนาะ เดี๋ยวพาไปดูต้นไม้ก่อน เราก็จะ <coughs> นี่ครับ ก็รดต้นไม้น้อยนา นี่ขนุนเรา <coughs> ยังมีชีวิตรอดนะครับ ดูแลอย่างดีแล้วนะครับ <laughs> ต้นไม้ทุกต้นนะครับ เราจะดูแล เขานะนี่ก็มีระบบน้ำหยดมาให้นะครับ แต่ก่อนมันแห้งนะ เอาฟางมาคลุม <coughs> แต่ตอนนี้ ต้องใช้คำว่า <laughs> เขาจะ ตุยแล้วนะ เกือบหลับแต่กลับมาได้ ต้นนี้ยังแตกกิ่งนะ เราทำระบบน้ำให้ แล้วก็เอาฟางมาคลุม นะครับ เพื่อให้ไม่แห้งนะ อย่าตอนนี้โอ้ยเริ่มมี <laughs> เริ่มแตกแล้วนะขนุนต้นนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรครับ แล้วแต่ใครจะเรียกเนาะ <laughs> อันนี้ไม่พูดแล้วกัน นี่มันหนึ่งนะ เขาจะเริ่มเป็นลูกแล้วเหรอ นี่มีสองอัน อันนี้ก็สอง อันนี้ก็สอง เราต้องเก็บทิ้งหรือเปล่า เขาโคต้นนี้ อ่ะ ถือว่า ยังได้ไปต่อครับต้นนี้นะฮะ ก็ทำที่รดน้ำให้เนาะ มาดูฝั่งนี้กันนะครับ ฝั่งนี้ตัวบ่อนี้ก็จะเป็นเหมือนหอยเนาะ แล้วก็ให้นะโอเค โอ้โห ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นสวยๆ เดี๋ยวขอเก็บบรรยากาศตรงนี้หน่อย นี่ นะครับ เราก็จะทำคลองมาตรงนี้หมดเลยนะ เห็นไหม <coughs> ท่อนี้เราก็เอากลับมาใช้ประโยชน์ประมาณ <laughs> ผมซื้อไว้ประมาณร้อยห้าสิบวงนะครับ ก็เอากลับมาปลูกต้นไม้นะครับ นี่ <coughs> นี่เราก็จะได้ ต้นไม้ นี่น้ำมันก็จะหยดอย่างนี้ <coughs> ต้นปลูกพริก บ่อบนนะครับ เอ่อใครสนใจอยากมาดูได้ครับไม่ไม่ได้เสียค่าเข้าชมนะครับ เดี๋ยวมาดูกล้วยเขาก็จะรังแตกนะ นี่ กล้วยปลีใหญ่ๆนะครับอืม แตกโคนครับ บัวนี่ครับ <coughs> เห็นไหม แต่ก่อนมันไม่มีน้ำนี่เราก็มีระบบโซลาร์เซลล์ สูบน้ำขึ้นมานะครับ นี่ ตรงนี้เราจะลงพวก พวก เริ่มลงไปแล้วนะครับพุทรา อะไรต่างๆเนาะ ตัวนี้ก็จะมีมะม่วงครับ เริ่มแตกแล้วนะเห็นไหมเราปลูกเพิ่ม สับปะรดมะม่วง นี่ฮะ นะครับให้ดูบรรยากาศเดี๋ยวเราพามาชม อันนี้จะเป็นมังคุด แนวนี้เราจะทำน้ำมาตรงนี้นะครับ ทำเป็นคลองไส้ไก่จะเปิดน้ำตรงนี้ น้ำจะไหลมาตรงนี้นะเห็นไหม น้ำจะไหลมาตรงนี้แล้วก็จะปล่อยน้ำ ขั้นคลองแล้วก็เลี้ยวไปอย่างนี้ คือน้ำหลักการที่สูงลงไปที่ต่ำ แต่ตรงนี้ก็จะทำเพิ่มเนาะ ฝั่งนี้เป็นสวนยางเราหมดนะครับข้างไปบนนู้น ใช่หมดครับนี่นี่ นี่ฮะ ต้น บักกะทันหรือพุทรานะนี่ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่กล้วย ต้นอะไรไม่รู้ นี่พุทราก็มีบ้างนะ เราพอเพียงนะปลูกไว้กินนะไม่ได้เน้นขายนะนี่กล้วย นี่ก็ ก็จะปล่อยนะก็จะมีมะเขืออะไรก็ เต็มไปหมดครับ <coughs> นี่ ก็สวยนะ ก็ปลูกไปครับเดี๋ยวเราปลูกเพิ่มเดี๋ยวพาไปดูฝั่งสระตรงนู้นเดี๋ยวบ่อปลาฝั่งนู้นดีกว่า นะครับ อาจจะ สัตว์หน่อยเนาะ ขออภัยนะครับ แผงเรานะครับแผงโซลาร์เซลล์ ก็ต้นกล้วยเริ่มใหญ่แล้วโอ้โห กล้วยตรงนี้ปลีใหญ่มากนะครับดูนี่ดูนี่ดูนี่เพราะว่าเขาได้น้ำนี่นี่ สังเกตตรงนี้ ผักแว่นนะครับ ผักแว่นผักแว่นใบอะไรใบบัวบกเหรอ กินกับลาบนี่อร่อยนะเห็นไหมมันเกิดเต็มหมดเลยนะครับ มาเก็บได้นะครับ ดูนี่แหละมะยมชิดเหรอ ดูกล้วยตรงนี้โอ้โห แตกหนอแล้ว นี่ พวกเขาได้น้ำดีเนาะ นี่ฮะ มาใหญ่ๆกว้างๆ เดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวคลิปจะยาวขึ้นไปนะฮะ นี่น้ำก็หยดมา <coughs> ก็จะมานี่ ไปดูมะม่วงดีกว่า มะม่วงเริ่มได้แล้วนะครับ <coughs> มาชมได้นะครับ แค่ฝั่งนู้น เดี๋ยวไปดูมะม่วงตอนนี้ เอาดูมาดูกล้วย นี่ต้นมะม่วงเรา เราก็มี เนี่ยกล้วย ติดลูกนะ เออเดี๋ยวเรามาดูตรงเนี้ย เราทำยังไงนะ ท่อน้ำจากนู้นเนาะ เราต้องเอามาเติมบ่อก่อน มันจะมีปั๊มสองปั๊มนะ เดี๋ยวขอดูต้นมะม่วงต้นนี้ก่อน มะม่วงกำลังจะออกลูกเนี่ย มะม่วง ต้นมะม่วงนะ เล็กๆเองนะครับ ว้าว มะม่วง นี่น่าได้ละ นี่ออกลูกแล้วนะครับ <coughs> มะพร้าว <coughs> วิธีการเรานะครับ เราจะเอาน้ำจากโซลาร์เซลล์ตรงนู้นนะครับ ถ้าไม่มีโซลาร์เซลล์สูบไม่ได้นะ ก็เอามาลงบ่อ มาลงบ่อนี้ ต้องพักน้ำนะครับ เพื่อจะปรับค่า พี เอช นะครับ ปรับความเป็นกรดเป็นด่างนะ นี่เราก็จะมีปั๊ม <coughs> อันนี้ก็เรียกหอยโข่งเนาะ หอยโข่งอยู่ตรงนี้นะครับ สูบขึ้นมา เพื่อเอาน้ำมาพักเพื่อให้เขาปรับความเป็นกรดเป็นด่าง ปรับค่า พี เอช อะไรต่างๆเนาะ ไม่ใช่ว่าเอาโซลาร์เซลล์ไปสูบรดน้ำต้นไม้นะครับเห็นไหม ไม่ใช่แบบ direct โดยตรงเนาะ เราต้องมาพักที่บ่อแล้วก็จะต่อท่ออะไรเงี้ยไปสูบ หรือว่าผมก็ไปพักที่คลองไส้ไก่ก่อนนะ แล้วค่อยไปรดน้ำ โอเคตรงนี้ <coughs> เดี๋ยวพาไปชมตรงนู้นนะ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ที่เคยถ่ายก่อนก็จะมีนี่ครับ โอ้โห มะนาว มะนาว ไก่เป็ดห่านเนี่ย นี่เราก็เลี้ยงไม่ได้เลี้ยงเยอะนะครับ เลี้ยง อย่างนิดหน่อยนะ มามะนาวเราก็ ไก่ นี่มะนาวเราก็ไม่ได้ปลูกปลูกตามรวงท่อนะ <coughs> เห็นไหมนี่ก็น้ำเต็มหมดแล้ว มีแต่ปลานะครับ นี่เราก็พักพักบ่อเดี๋ยว จะเอาน้ำมาเติมเนาะเราเราจะพักบ่อ ของน้องเป็นนี่รูใบเตยเราโอ้โห ใ <laughs> บเตยหอมนะครับ กอใหญ่มากนะครับ นี่เราก็ไป ขั้วแมงอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย อ่ะนี่ไงเราก็ ลองดูสวนยางมันแห้งแล้งขนาดไหนเรามี ปลูก ส้มโอทับทิมสยาม ยังรอดทับทิมสยามยังรอดนะครับ อันนี้บ่อหนึ่ง ส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามนะครับตัวนี้ ยังรอดนี่แล้วก็มีพริกเห็นไหม ปลูกไว้ตามบ่อมีพริกมีสะระแหน่ โอเค พ่อก็จะ เปิดน้ำมาตรงนี้นะก็จะไหลมาอีก เอาตรงนี้โอ้โห นี่บ่อ <coughs> นี่บุกหอมนะครับ ใส่ลาบใส่อะไรพริกโอ้โหต้นพริกพริกพริก พริกดูมะม่วงต้นนี้เห็นไหม ขึ้นแล้วนะครับมา นี่ อันนี้ ต้นฝรั่งนะครับ กล้วย ทำผักไว้กินเองนะครับนี่ผัก ตะไคร้เต็มไปหมดเลยนะครับมะเขือ นี่มะเขือ มะเขือเริ่มเหลืองแล้ว นี่ก็จะปลูกไว้กินนะนี่ก็เหลือง ว้าวนะครับ แล้วเราก็แบบได้มา ตอนนี้บ่อปลาเดี๋ยวเราจะ จัดการหน่อยตรงนี้อ่ะ ก็จะมี ข้างบนก็จะเป็นพวก ไม้ประดู่ไม้ ยางนาเราก็ปลูกไว้อีกเยอะครับ ไปดูตรงนี้บ้านอีกหลังหนึ่งตอนนู้นอยู่หลังนู้นเนาะ <coughs> กระเบื้อง ตอนนี้เราซื้อกระเบื้องมาใหม่นะครับ เป็นกระเบื้องลายไม้นะครับเดี๋ยวจะไปปูบ้านหลังโน้นเพิ่มนะครับ ปูน เต็มไปหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกตรงหนึ่ง นี่ซื้อกระเบื้องซื้อปูนมาทำเพิ่ม นี่มะพร้าวมะ บักอึบักอึฟักทอง นี่เริ่มแตกยอดนะครับ นี่ฟักทอง โอ้มะพร้าวเริ่มใหญ่แล้วนะครับ มะพร้าว เริ่ม จะเป็นต้น นี่ ฟักทอง ก็เกิดแล้ว ปลูกตรงบ้านเลยนะ อยู่สวนนะครับ โอเคเราไปดูฝั่งนู้น แม่เอาอาหารปลามาให้หน่อย เราไปดูตรงนู้น เราจะดูให้ดูปลานะ มีบ่อปลาทับทิมอันนี้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นู้นบ้านอยู่ตรงนู้นนะ แต่เรามาอยู่บ้านอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ก็จะมีบ่อปลา มีคลองคือเราทำ รอบเลยนะครับมะพร้าว เราทำคลองไส้ไก่รอบเลยเดี๋ยวไปสู่ตรงนี้ อึ๊บ นี่ไง ฝั่งนี้เดี๋ยวไปดู นี่ผมแคมปิ้งแคมปิ้ง ก่อนถึงวันนอนนี้ครับสบายสบายนี่ นี่บ่อฝั่งนี้ก็เป็นบ่ออีกหนึ่งครับ สังเกตตรงนู้นเห็นไหม นี่คือปลาทับทิมนะครับเต็มหมดเลยนะครับมีหอยมีปลาทับทิม อาหารปลามีไหม อาหารปลา เอามานี่ เราจะให้อาหารปลาตรงนี้ดูครับ จะมาไหมนะครับ มาแล้ว มากิน แล้วเราเลี้ยงปลา ถอดปลั๊กไฟของนี้นะนี่ นี่ปลามาแล้ว นี่เป็นบ่อตรงของไส้ไก่นะครับ ไปนู่น โอเค ไปดูนู่นก่อน <coughs> นี่ฝั่งโน้นคลองก็ไปนู่นนะครับ นี่ฮะ ไปชมกันต่อ ก็ไม่อยากขยาวมากนะ นี่คือน้ำก็มาเต็มนะครับ นี่เราก็จะปลูกขุดคลอง ปูผ้านะปูตัวนี้ปูผ้าด้วยนะครับ แล้วก็โซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยสูบน้ำมาเห็นไหมแต่ละท่อก็ฝั่งโน้น โอเค ดู เต็มนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ บรรยากาศอย่างนี้นะ โอเค ก็ แวะมาเที่ยวได้นะครับ ผมไม่อยู่ก็แวะมาได้โทม ต้นมะพร้าวนะ นี่ พี เอ็ม สองจุดห้า นี่ พี เอ็ม สองจุดห้า มาเที่ยวสวนนะครับ โอเค ก็น่าจะจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้วครับ โอเค วันนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ มีโอกาสคลิปหน้าแล้วเจอกัน โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ